อัดเยอะครับอัดเยอะ มา โอ้แรงดีปีนบ่อลงกันแบบนี้เลย โอ้ปะ แน่นอนเลย หมดไหมหมดไหม ไม่หมดครับผู้ชม ไปได้ฮะ แม่ยอมแรงเขาเลยฮะ สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS by ทินพบัณฑิต ในคลิปนี้ฮะพาผู้ชมมารับชมมาดของเสี่ยบู๊ แล้วก็เท่าแก่หนูนะครับ พ่อใหญ่หนูเราเนี่ยแหละ บอกว่าขุดสระครับ ตอนแรกว่าขุดสระฮะเอาไปเอามาเจ้าของที่ ขอ ขยับเป็น ดีไซน์งานโคกหนองนาโมเดลสักหน่อยหนึ่งสวัสดีครับเสี่ยสวัสดีครับ โอ้หนาแดงอองตองเนาะ หนาแดงอองตองเนาะ <laughs> เสี่ยบู๊โบกมือทักทายเราแล้ว เอาตักใส่10 ล้อเรานะเนี่ยซูโม่ครับท่านผู้ชม ดีไซน์งานกันใหม่ครับสามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบได้สบายๆครับผู้ชม Super XM นะฮะโอ้ทานโทษ Super X ครับท่านผู้ชม คันนี้ Super X โอ้ทางขึ้นถือว่าเอาเรื่องอยู่ครับเอาเรื่องอยู่ แหมเสียดายวันนี้ครับไม่เจอตัวแรง320ของเสี่ย ต้องมาเป็นพลขับแมคโครฮะ เกือบ 20,000 ชั่วโมงแล้วฮะสำหรับคันนี้ แต่ว่ายังกิฟอยู่ นั่นก็เพราะว่าซ่อมถึงนะครับ โอ้อัดเยอะครับอัดเยอะปะ โอ้แรงดีปีนบ่อชันๆแบบนี้เลย โอ้ปะ แน่นอนจริงเลย หมดไหมหมดไหม อู้ไม่หมดท่านผู้ชม ไปได้ฮะ แม่ยอมแรงเขาเลยฮะ วิ่งกันอยู่คันเดียวนี่แหละครับ เอา มาต่อกันอีกรอบนะฮะผู้ชม กำลังมันนะกำลังมัน งานโคกหนองนาโมเดล กำลังเป็นที่ฮิต กันทั่วบ้านทั่วเมืองฮะ ตรงนี้บอกว่าจะทำเป็นเลข8แต่ว่าข้างบนนี้เป็นตัว B นะครับ นี่ครับทำฟรีเวิร์กมาแล้ว ส่วนข้างล่างครับจะลงไปขุดเป็นเลข8ให้ เขาบอกว่า8 Infinity นะครับ ส่วนรถขุดเราก็เลข8นะ Kobelco SK 200 ในรุ่น Super X Super X นี่เขาบอกว่าโคตรเร็วเด้อ ในทีมของวายนูฮะมีครบเลยครับมีตั้งแต่รุ่น8 Super 8 Super X 8 XM แล้วก็รุ่น 10 นะครับนี่ได้ข่าวว่าจะเอารุ่น 10 ตัว รถออปชั่นมา เข้ามาเสริมทัพอีกคันหนึ่งแล้วครับ สายเขียวฮะ คันนี้เด็ดไปด้วยสโลติตันนะครับ ชันแค่ไหนก็เอาอยู่ครับผู้ชม เกิดมาเพื่อแบกเกิดมาเพื่อปีนอยู่แล้ว ไปผมพาไปดูงานดำ งานปากบ่อนะครับวิ่งขึ้นมาเทตรงนี้เลย นู่นฮะตาแก่เราพ่อใหญ่หนู ขับรถไถเอง เรียบร้อยนะครับขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามและก็รับชม ลาท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย